ก้องซดพชร์มู สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับก้องซดพชร์มูฮะอยู่กับผมครับเจิ้นฮะ
ก๊อฟแก๊ปค่ะ
ครับผมวันนี้
ซึ่งค่ะ เราต้องอยู่ที่มหาชัยค่ะพี่เจิ้นค่ะสมุทรสาครเหมือนเดิม
ครับ
ซึ่งวันนี้ค่ะพี่ก๊อฟแก๊ปค่ะจะพาคุณผู้ชมทางบ้านและเจิ้นนะคะ มาชิมอาหารค่ะที่ร้านอาหารคุณตุ่มค่ะ ต้องบอกเลยว่าเป็นร้านชื่อดังมากนะคะ ใครไปใครมาเนี่ยต้องมาทานอาหารที่ร้านนี้ค่ะ เพราะว่าเขาเด่นเรื่องนะคะ อาหารทะเลที่รสชาติเนี่ยแบบเอาเรื่องเลย แต่ถ้ามาหลังเที่ยง
ครับ
ไม่มีโต๊ะแน่นอน
รอนานนิดนึงครับเพราะว่าเป็นร้านดังจริงๆฮะเพราะฉะนั้นหิวแล้ว
เออ จะอร่อยสมคำล่ำลือหรือเปล่าเข้าไปดีกว่าพี่เจิ้นไปค่ะ
ไปเลยฮะ
โอ้โห โอ้โห โอ้โห
เรียกได้ว่าแบบจัดเต็มเลยนะฮะ
จัด เต็มมาทั้งทะเลค่ะซีฟู้ดเต็มโต๊ะไปหมดนะคะที่
ครับผม ครับ
บ้านอาหารคุณตุ่มนะคะซึ่งตอนนี้ค่ะอยู่กับพี่กิ๊กค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่กิ๊กครับ
พี่กิ๊กเป็นเจ้าของเลย
ค่ะ
เจ้าของเลย
ร้านนี้เลย
ค่ะ
ครับพี่กิ๊กช่วยเล่าถึงความเป็นไปเป็นมาของร้านนิดนึงครับว่าร้านเปิดมากี่ปีแล้วครับ
ร้านนี้เปิดได้มาประมาณสี่สิบกว่าปีแล้วค่ะตั้ง
โอ้โห
ค่ะ
ตั้งแต่รุ่นคุณตุ่ม
ตั้งใช่ค่ะตั้ง
คุณตุ่มก็คือ
เอ่ออ่าเป็นแม่สามีอะค่ะ
โอ้
ค่ะ
ครับผม
เป็นรุ่นสู่รุ่นเลยตอนนี้มามามาถึงพี่กิ๊กเลย
ค่ะ
แล้วพี่กิ๊กนี่คือสูตรนี้ตั้งแต่คุณแม่เลย
ใช่ค่ะ เราคิด
ปรับบ้าง
ใช่ค่ะ
อ๋อปรับบ้าง
ให้ตามยุคสมัย
คิดคิดขึ้นมาใหม่ใช่ค่ะ
ครับและอะไรคือจุดจุดเด่นและจุดสำคัญที่ทำให้คนแถวนี้หรือบางคนเนี่ยขับรถมาไกลเป็นร้อยร้อยกิโลเพื่อมาทานที่ร้านครับ
อืมความสด
ความสดเลย
อ่า
ค่ะ ความสดค่ะ
ครับ
แล้วเราก็คัดสรรวัตถุดิบอะค่ะ
ค่ะ
อืมครับ
รสชาติด้วยใช่ไหมคะรสชาตินี่จะออกแนวอะไรคะ
ใช่ค่ะ
จัดจ้านหรือว่าแบบ
รสจัดค่ะ
รสจัดใช่ไหมครับ
ค่ะ
แบบไทยเลยไทยไทยเลย
ค่ะ
พี่กิ้งถามนิดนึงครับถ้ามาร้านเนี่ยเมนูที่จะต้องทานเลยคือเมนูอะไรฮะ
กุ้งทอดเกลือค่ะ
กุ้งทอดเกลือ
อันนี้ใช่ไหมคะพี่
ใช่ค่ะ อันนี้ค่ะ
ตัวใหญ่มากอันอันนี้เป็นกุ้งพันธุ์อะไรคะ
โอ้ใหญ่มาก
เป็นกุ้งแชบ๊วยค่ะ
กุ้งแชบ๊วย
ธรรมชาตินะคะ
อ๋ออ๋อเป็นกุ้งธรรมชาติเลยเหรอ
ค่ะ ใช่ค่ะ
นี่พูดปุ๊บแล้วต้องกินเลยพี่เจิ้นเดี๋ยว
อ๋อ อุ้ย
ค่ะ
ตักให้อันนี้คือวันต่อวันเลยใช่ไหมคะพี่กิ๊กขา
ครับ
อ่าค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วก็น้ำจิ้มซีฟู้ดล่ะคะนี่
และที่สำ
ก็วันต่อวันค่ะ
ครับ
โอ้โห
นี่ครับคุณผู้ชม
อ่านี่ดูเลยอู้เนื้อเด้งมาก อันนี้ทุกโต๊ะต้องสั่งใช่ไหมพี่กิ๊ก
ใช่ค่ะ ทุกโต๊ะมาต้องสั่งค่ะ
อืม
อร่อยไหมคะ
อร่อยมากแล้ว
หวานนุ่ม
เนื้อคือแบบคือมีความกรึบมากๆเลยครับ
ค่ะ
เนื้อมันเด้งค่ะ
เพราะว่าเป็นกุ้งธรรมชาติด้วยหรือเปล่าครับ
ใช่ค่ะไม่ใช่กุ้งเลี้ยงด้วยนะคะ
อ๋อ
ค่ะ ใช่ค่ะ
มาที่เมนูต่อไปดีกว่าค่ะ ที่อยากจะแนะนำเลยพี่กิ๊ก
ก็คือปลาดุกทะเลผัดฉ่าค่ะ
อืม
อันนี้ก็รสชาติจัดจ้านไทยๆเลยพี่เจิ้นลองเลย
ใช่ค่ะอันนี้ อันนี้ตั้งแต่สมัยตั้งแต่รุ่นแรกเลยอะค่ะ จะใช้แต่ปลาดุกทะเลนะคะ
อ๋อปลาดุกทะเลใช่ไหม
คือที่นี่นี่คือต้องบอกก่อนนะคะว่าใกล้ใกล้ทะเล
ใช่ค่ะ ใกล้ทะเลค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยอาหารนะคะจะสดนะคะตลอดเลยนะคะทุกๆวันนำเสนออีกสักสามเมนูอะไรดีครับพี่กิ๊ก
ค่ะ ก็มีเนื้อปูผัดพริกขี้หนูนะคะ เพราะบางท่านอ่าไม่ชอบทานปูเป็นตัวแกะยาก
ค่ะ
เราก็จะแนะนำเป็นเนื้อปูค่ะซึ่งทานกัน้ง่าย
โอ แล้วดูนะครับสีเมนูนี้น่าทานมาก
เป็น
ครับครับ
ดูเด้งมาก
เนื้อปูมันจะหวานของเขาด้วยนะคะ
พี่กิ๊กอร่อย
เป็นไงบ้างพี่โอแก๊ป
หวานมาก พี่เจิ้นดูดิ หวานปูมาก แล้วก็จะมีความฉุนนะคะ ของเครื่องเทศเนาะของสมุนไพรของพริก
ใช่ค่ะ ค่ะ
วันนี้ดีมากจริงอ่ะ
ไทยดำเผ็ดเลยเผ็ดปลายเลยอร่อยมาก
แล้วก็พริกขี้หนูด้วยค่ะพริกขี้หนูสวนค่ะ
วันนี้ดีมากดีมากทำมาอีกหนึ่งเมนูครับพี่กิ๊กถ้ามาต้องทานเลยคือเมนูอะไรฮะ
แกงส้มปลาแป้น
ไปปลาแป้นนี่เป็นไงครับปลาแป้น
ปลาแป้นก็จะเป็นปลาทะเลนะคะ
คือเขาจะยิ้มตลอดนะครับแป้น
อ่าหน้าเขาจะเป็นแป้นมั้งคะ
ด้วยไหนพี่เจ้าลองชิม
นี่คุณผู้ชม
สมุทรสงครามอ่ะ
อ๋อมันจะแบะมันจะ
ปลาแป้นตัวจะแบนๆแบบนี้นะฮะนี่ครับคุณผู้ชมฮะ
แบนแบนแบนค่ะใช่ค่ะ
อ่ะเดี๋ยวลองชิมน้ำก่อนพี่เจิ้นชิมเนื้อโอ้โหจัดจ้านค่ะคือออกแนวนะคะที่ร้านนี้นะคะหลังจากชิมมาสองสามเมนูเนี่ยรสชาติออกไทยๆ
ค่ะ
เนาะแล้วก็แบบจัดจ้านรสชาติแบบถึงเครื่องเลยถึงเครื่องแกงเลยเอาพี่เจิ้นลองชิมดูพี่กิ๊กดู
ครับ
ค่ะ
พวกหนูกินแล้วพี่ไม่กินด้วยกันหรอพี่ทำงานมาทั้งวันไม่เหนื่อยเหรอคะ
เห็นจะเบื่อ
<laughs> ไม่กินด้วยกันหรอกินไหมหนูป้อนก็ได้ป้อนพริกไทยดำได้เดี๋ยวเนื้อปูหนูกินเอง
ไม่ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรค่ะ
<laughs> ที่นี่มีเปิดโรงทานไหมคะหนูได้มาต่อกินฟรี
อ๋อปกติจะแจกข้าวกล่อง
จริงเหรอ
หน้าร้านใช่ค่ะแต่
ทุกทุกทุกปีอะคะ
เดือนหนึ่งเดือนจะแจกครั้งหนึ่ง
อืม
ค่ะ
โอ้โหเป็นร้านที่ใจบุญมากแต่ทีนี้ค่ะสนใจอันนี้ค่ะอันนี้เรียกว่าอะไรคะ
ปลาทูซาเตียค่ะ
มันเป็นยังไงคะตาเตีย
รสชาติมันจะแบบมีเปรี้ยวหวานแล้วก็เค็มหน่อยนึง
คล้ายๆปลาทูคล้ายๆปลาทูต้มเค็มของเราไหมพี่
อืมน่าน่าจะค่ะแต่อันนี้จะออกเปรี้ยวหวานเค็มอะค่ะ
คล้ายๆใช่ไหมคะ
อ๋อเปรี้ยวหวานเค็มแล้วก็ได้ข่าวว่าเมนูนี้ก็คือทำยากมากๆแล้วก็ใช้ระยะเวลาใช่ไหม
สามรส เราจะเคี่ยวแบบตั้งแต่ตอนเช้าไว้เลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืมบางทีก็ใช่บาง
อ๋อ วันเช้าวันเช้าตอนเช้าที่ก่อนจะเปิด
หย่อนตะข่ายแล้วก็เคี่ยวค้างยิ่งเคี่ยวค้างคืนอ่ะมันยิ่งเข้าเนื้อยิ่งอร่อย
พี่เติ้ลลองชิมน้ำอร่อยมาก
จริงเหรอ
อร่อยจริงฮะชิมน้ำดิใช่ไหมเปรี้ยวหวานเนาะ
ค่ะจะสามรส
กินได้ทุกเพศทุกวัยเลย
ใช่ค่ะ
คือถ้าคลุก
อ่ะ
เด็กๆอ่ะ
กับถ้าคลุกกับข้าวสวยร้อนๆนะคือจบเลย
ใช่
perfect ฮะ perfect เลยกับเมนูนี้นะฮะ
นี่เดี๋ยวขอดูปูได้ไหมคะอันนี้ปูผัดผงกะหรี่ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อันนี้ไม่ใช่ปู
ปูไข่ค่ะผัดผง
อันนี้โคตรปูเพราะตัวใหญ่มากดูกล้ามสิคะ
ปูใหญ่มาก หมูใหญ่มาก
ใหญ่กว่าลำตัวดิฉันอีกโอ้โหแล้วดูไข่ค่ะของอร่อยอร่อยอย่างนี้ทั้งนั้นเนี่ยดูเห็นแล้วหนูน้ำลายไหลเลยเนี่ยเปิดปิดกี่โมงพี่
อ่าร้านเปิดสิบโมงครึ่งนะคะปิดครัวสองทุ่มค่ะแล้วก็ปิดร้านจริงก็คืออ่าประมาณสามทุ่ม
ค่ะ แสดงว่าสั่งได้ออเดอร์สุดท้ายคือสองทุ่มนั่งต่อได้ยาวถึงสามทุ่ม
สองทุ่ม ค่ะ
เปิดทุกวันเลยไหมครับ
อ่าร้านจะอยู่ทุกวันจันทร์ยกเว้นยกเว้นวันหยุดนักขัตฤกษ์นะคะก็จะเลื่อนเปิดเป็นวันอื่นก็สามารถติดตามได้ตามในเพจ
ครับ
ในเพจในเพจอะไรครับพี่
ร้านนะคะ อ่าร้านอาหารคุณตุ่มค่ะ
ตามเพจเลยเนาะตามที่อยู่ที่ขึ้นแล้วเบอร์โทรศัพท์นะครับพี่
ใช่ค่ะ เบอร์โทรศัพท์ก็จะมีสองเบอร์นะคะ
ค่ะ
ศูนย์ แปด สี่ สอง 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 เก้า ห้า หนึ่ง ห้า เก้า ศูนย์ สาม สี่ สี่ สอง หนึ่ง เก้า สาม ห้า ค่ะ
อร่อยขนาดนี้พี่เจิ้นคุณต้องวางปูลงแล้ว
ครับ <laughs> ปูดีมากปูดีมาก
แล้วเอามือไปหยิบป้ายค่ะ เพื่อเป็นการการันตีความอร่อยของร้านอาหารคุณตุ่มเดี๋ยวนี้เลยค่ะ
ครับผมนี่ฮะอร่อยขนาดนี้อร่อยจนต้องกราบเพราะฉะนั้นครับเราจะมอบป้ายมงคลให้เลยครับจืด
แต่แดม <laughs> มอบให้พี่กิ๊กเลยนะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
การันตีความอร่อยนะคะจากพี่ก้องปิยะและพี่พศนะคะ
ขอบคุณค่ะ
แป๊บ
อร่อยขนาดนี้นะคะ ต้องให้พี่กิ๊กนะคะไปอยู่ในครัวต่อ เพราะว่าลูกค้ามารอเยอะมากตอน
ค่ะ ค่ะ
ฮะ
นี้เดี๋ยวเสียดายอาหารนะหนูหนูกินได้ไหมคะพี่
ปกปกติพวกเรากินไม่ค่อยเยอะด้วยฮะ
กินได้ใช่ไหม หนูกินไม่ค่อยเยอะอ่ะได้เนาะพี่กิ๊กเนาะเกรงใจจังเลยอ่ะ
<laughs> ค่ะได้ค่ะ
<laughs> พี่กิ๊กขอบคุณนะคะ
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดี
อร่อยอย่างนี้เลย